สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปดีๆจาก DIY Hobbyland Naradacrafts นะคะ สำหรับวันนี้เราจะกลับมาพบกันกับ Pik Pak นะคะ Pik Pak ตัวนี้นะคะ สังเกตว่าลักษณะเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละไซส์นะคะ เดี๋ยวเราจะสามารถทำกระเป๋าออกมาได้สองใบนะคะ ต่างขนาดกันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันทั้งสองใบเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ติดตามและรับชมอยากได้วัสดุอุปกรณ์นะคะ งานควิลงานผ้านะคะ เป็นเข็มได้นะคะ ใยโพลีสามารถทักไปได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Naradacrafts ก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ของกระเป๋า Pik Pak นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปาก Pik Pak ค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นใยสปริงนะคะ ใยสปริงคุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถตั้งอยู่ทรงได้นะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาคิ้วสวยด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าชิ้นนอกนะคะ ผ้าโชว์ชิ้นงานของเรา เราจะใช้เป็นผ้าลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วส่วนตัวนี้เป็นผ้าซับในค่ะ ใช้เป็นผ้าสีพื้นหรือว่าลายแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มจากประกอบประกบนะคะ ประกบผ้าชิ้นนอกกับใยนะคะ ด้านผิดชนกันแบบนี้ แต่ว่าใยมันใช้ได้ทั้งสองด้านก็ด้านไหนก็ได้นะคะ ก็ประกบผ้าลงไปแบบนี้ แล้วก็วางทับด้วยผ้าซับในนะคะ ประกบด้านถูกชนกันแบบนี้ไปเลยค่ะ ตัวนี้เราจะตัดเท่ากับแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบอีกหนึ่งเซนค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แพทเทิร์นถ้าอยากได้สามารถทักไปได้ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแพทเทิร์นให้พร้อมกับปาก Pik Pak นะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเว้นช่องกับผ้าไว้นะคะ ประมาณสิบเซนนะคะ ตรงปากด้านบนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บโดยรอบตามแพทเทิร์นค่ะ แล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ค่ะ และนี่นะคะเราก็ได้เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณกลับผ้าของเราค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีของเราก็คือก่อนที่เราจะกลับถุงนะคะ เราจะทำการพับริมผ้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากจะควิลชิ้นงานก่อนก็สามารถควิลได้ตอนที่เรายังไม่ได้ประกบผ้าซับนะคะ คิ้วผ้าชิ้นนอกกับใยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกบผ้าซับนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราจะเน้นลายผ้าเราจะไม่ควิลนะคะ ก่อนที่เราจะพับริมผ้านะคะ เราก็จะเล็มใย ออกก่อน ระวังอย่าโดนตะเข็บที่เราเย็บนะคะ แต่ว่าเราต้องตัดให้ชิดให้ได้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆเล็มออกนะคะ มันจะเหลือแต่ผ้าชิ้นนอกกับผ้าซับในค่ะ ที่เราเล็มทิ้งจะเพียงแค่ใยอย่างเดียวค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้เล็มใย ออกโดยรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสอยพันริมกันค่ะ แต่ว่าส่วนที่เป็นมุมเว้านะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ค่ะ จะมีด้วยกันสี่จุดนะคะ เอาให้ชิดรอยตะเข็บเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสอย พับริมผ้านะคะ เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ พับริมผ้าเข้าหาใยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้ รอยตะเข็บที่เราเย็บนะคะ มันจะอยู่ตรงสันขอบพอดีค่ะ จากนั้นถึงจุดที่มันเป็นมุมแบบนี้นะคะ มุมแหลมแบบนี้เราก็สามารถพับทบแบบนี้ได้เลยนะคะ ระวังอย่า เย็บลึกเกินนะคะ จนทะลุไปผ้าด้านถูกนะคะ สะกิดพอแค่ให้ติดกับใยก็พอค่ะ นะคะ ก็ ห่างๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องสอยถี่มากก็ได้ วิธีนี้นะคะ จะช่วยได้ดีมากเลยเวลาเรากลับผ้าออกมาแล้วนะคะ ชิ้นงานเราจะสวยเรียบเนียนนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งใช้เตารีดรีดกดรอยนะคะ ตัวนี้เรากลับออกมาแล้วผ้าซับของเขาจะอยู่ในส่วนของเขาเลย มันจะไม่เหลื่อมออกมาจากผ้าชิ้นนอกเลยค่ะ เสียเวลาตรงนี้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ นะคะ ก็สอยไปเรื่อยๆ นะคะ ถ้าเวลาถึงมุมปุ๊บเราก็ พับเลยนะคะ พับแบบนี้ได้เลย ให้ตะเข็บมันอยู่ตรงขอบนะคะ นะคะ ก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสอยให้เสร็จเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นช่องกลับผ้าด้านบนตรงนี้เราจะไม่สอยด้านที่เป็นซับในนะคะ เว้นซับในไว้ด้วยนะคะ เราจะคลิปตรงปลายมัน โน้มลงมาแค่นี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ไม่ต้องสอยนะคะ เดี๋ยวไม่มีช่องกลับผ้า จากนั้นก็กลับผ้าด้านถูกออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวสังเกตดูนะคะว่าเดี๋ยวกลับผ้าออกมาแล้วผ้าซับในมันจะไม่เหลื่อม ออกมากับผ้าชิ้นนอกเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ผ้าซับในมันจะไม่เหลื่อมออกมาเลยนะคะ มันจะอยู่ในส่วนของมันไปเลย เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ปลายแหลมนะคะ ช่วยดันตรงมุม นะคะ เห็นไหมคะ ผ้าซับในจะไม่เหลื่อมออกมาเลยนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่ดีมากๆวิธีหนึ่งนะคะ เก็บมาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ลองไปทำกันดู นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสอยปิดช่องกับผ้าตรงนี้นะคะ สอยแบบขั้นบันไดหรือสอยซ่อนได้นะคะ จะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบตัวกระเป๋ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้า Pik Pak ค่ะ ตอนนี้ก็จะให้มุมเขาตรงกันพอดีนะคะ จากนั้นก็ใช้ ตัวหนีบหนีบไว้ แบบนี้ค่ะ ผ้าด้านนอกกับผ้าด้านนอกชนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยกันเลยค่ะ สอยครั้งที่หนึ่งนะคะ จะสอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้ด้ายที่ใกล้เคียงกับผ้าชิ้นนอกให้มากที่สุดนะคะ เราจะเริ่มสอยมันจะเป็นจุดตรงนี้พอดีค่ะ อันดับแรกก็เก็บปมด้ายไว้ใต้ผ้าก่อนนะคะ จากนั้นก็สอยเลยค่ะ สอยถี่ๆเลยนะคะ
มันที่ เพราะอย่างนะยืน
นี่นะคะ ยิ่งถี่ยิ่งสวยนะคะ เราจะสอยแค่แนวด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าต้องสอยยังไง นี่นะคะ ยิ่งถี่ยิ่งดีนะคะ ประมาณ สองถึงสาม มิลเลยนะคะ ความห่างระหว่างฝีเข็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสอยแบบพันริมนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือใช้ด้ายให้สีใกล้เคียงกับผ้าชิ้นนอกให้มากที่สุดนะคะ อันนี้คือสอยรอบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยรอบที่สอง คือผ้าซับในกับผ้าซับในนะคะ ตอนนี้เราสอยแค่ผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกอยู่นะคะ สอยไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดทั้งสองด้านนะคะ มุมนี้มาถึงจุดนี้นะคะ หนึ่งด้าน แล้วก็มุมนี้มาถึงมุมนี้นะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ และนี่เราก็ได้สอยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซับในยังไม่ได้สอยนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยตรงก้นมันก่อน แล้วเดี๋ยวซับในเราจะสอยไปทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จับให้มุมตะเข็บนะคะ มันตรงกับตรงนี้พอดี จากนั้นเราก็สอยเลยค่ะ ผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกนะคะ นะคะ เราก็ซ่อนปมด้ายก่อน แบบเนี้ยค่ะ สะกิดแต่ซับในกับซับในเหมือนขอบกระเป๋าเมื่อกี้เลยนะคะ ขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ เหมือนกันเลย อย่าลืมนะคะ สอยยิ่งถี่ยิ่งสวยนะคะ ตรงก้นตรงนี้เราจะสอยไปข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นมันจะเบี้ยวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสอยข้างนี้จนสุดจงตรงมุม แล้วก็เดี๋ยวก็สอยข้างนี้ข้างหนึ่ง แล้วก็ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการสอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสอยซับในกับซับในจะสอยวิธีไหนนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราก็ได้สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นนอกกับชิ้นนอก จากนั้นเราก็จะสอยผ้าซับในกับผ้าซับในเลยค่ะ เราจะสอยย้อนขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งเซน กันเผื่อมันหลุดนะคะ จากนั้นก็สอยย้อนกลับลงไปเลยค่ะ ตัวนี้เราก็จะสอย สัก สามสี่ ฝีเข็มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดึงรูดทีเดียวนะคะ อย่าสอยไปเพลินนะคะ เดี๋ยวมันจะดึงยาก เนี่ยค่ะ สามสี่ห้า ฝีเข็มก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ ค่อยๆรูดแบบนี้ค่ะ ให้ผ้ามันแนบประติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สอยต่อค่ะ สอยซับในกับซับในมันจะไม่ถี่เท่ากับสอยชิ้นนอกแล้วนะคะ มันจะประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า มิลเท่านั้นแหละค่ะ ระยะของฝีเข็มนะคะ ค่ะ แล้วก็รูด นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ รวมก้นด้วยทั้งสองข้าง เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้สอยเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กลับผ้าด้านถูกออกมาแล้วนะคะ จะได้ลักษณะเป็นถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำ Pik Pak มาประกอบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะทำชิ้นนี้นะคะ ให้เหมือนกับชิ้นนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ปาก Pik Pak พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้ทำสองใบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปาก Pik Pak กันนะคะ วิธีการใส่ก็เหมือนกันเลยนะคะ Pik Pak มันจะมีร่องตรงกลางนะคะ สำหรับเอาสอดกับขอบของตัวกระเป๋านะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสายมันจะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่า บางรุ่นนะคะ มันก็จะอยู่ทั้งสองด้านแบบนี้ แต่บางรุ่นมันจะอยู่ด้านเดียว เราจะให้ด้านที่มันเป็นสายจะเป็นด้านหลังของตัวกระเป๋านะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสามารถโชว์ได้ทั้งสองด้าน ตัวนี้เราก็ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ถ้าว่ากระเป๋าใบไหนที่เราต้องการให้ด้านหน้าเป็น ส่วนของด้านหน้ามันก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ที่ไม่มีสายเกี่ยวเราจะเอาไว้กับด้านหน้าของกระเป๋านะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะวัดจุดกึ่งกลางของปาก Pik Pak นะคะแล้วก็วัดจุดกึ่งกลางของตัวกระเป๋า จากนั้นเราก็วางให้จุดกึ่งกลางเขาตรงกันค่ะ เราก็จะพยายามยัด ริมผ้านะคะ เข้าไปในร่องของตัว Pik Pak นะคะ ดันเข้าไปให้ลึกที่สุดนะคะ เอาให้มันติดกับขอบของ Pik Pak เลย มันจะได้แน่นและแข็งแรงนะคะ จะได้ไม่หลุด จากนั้นเราจะใช้ตัวช่วยที่ดีของเราเลยค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าหมุดยึดนะคะ สามารถใช้ได้กับการประกอบสายกระเป๋าแล้วก็ Pik Pak ได้เลย ตัวนี้จะเป็นหมุดแหลมๆแบบนี้ค่ะ วิธีใช้มันจะคล้ายๆกับตุ้มหูนะคะ นะคะ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวล็อกนะคะ ล็อกด้านหลังแบบนี้ นะ ก็ห่างๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องจิ้มทุกรูก็ได้นะคะ ตัวนี้ค่อยๆไล่ไปค่ะ ไล่ให้เขาเข้ามุมของเขาแบบเป๊ะพอดีนะคะ ค่ะ ก็ใช้หมุดยึดนะคะ ยึดไว้ ถ้าจะให้ประกอบง่ายนะคะ มันจะมี Pik Pak บางรุ่นที่ ช่องของเขามันจะบางมากๆเลยนะคะ มันจะแคบนะ แล้วก็มันจะยัดขอบกระเป๋าเข้าไปยาก เราก็จะเย็บนะคะ กดรอยตรงขอบนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลเท่านั้นจากขอบชิ้นงานนะคะ เข้ามา ไม่ต้องเย็บมาจนสุดมุมตรงนี้นะคะ ขึ้นมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เย็บกดรอยเพื่อที่จะสอดเข้าไปในร่องของ Pik Pak ได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้ร่องมันใหญ่อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเย็บกดรอยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สอด ยึดไว้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ยึดอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะหลบนะคะ ระวังนะคะ อย่าลืมเอาตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นตัวสำหรับเกี่ยวสายสะพายนะคะ แล้วก็ยัดไปข้างใต้มันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปยึดทั้งสองใบให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสอยพร้อมกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ยึดหมุดทั้งสองใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยให้ดูนะคะ เราจะเริ่มจากเก็บปมด้ายไว้ใต้ผ้าก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ ดูที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จิ้มขึ้นมา ถ้าเราไปถึงตรงหมุดแล้วเราก็เอาหมุดออกก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ลงรูที่สองเลยค่ะ มันจะทะลุมาด้านผ้าซับนะคะ จากนั้นนะคะ กลับขึ้นไปรูที่สองเหมือนเดิม แต่ว่าด้านผ้าซับเราจะไม่จิ้มรูเดิมนะคะ เราจะเบี่ยงมาด้านข้างของรูที่ลงมาเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าขึ้นรูที่สองเหมือนเดิม ลงไปรูไหนก็ขึ้นกลับมารูนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็รูที่สาม จิ้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็จิ้มข้างๆรูที่ลงมานะคะ กลับขึ้นไปรูที่สาม จากนั้นก็ไปรูที่สี่ จิ้มข้างๆรูกลับขึ้นรูที่สี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็จิ้มขึ้นจิ้มลงแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ แล้วเราจะสังเกตได้ว่าด้านในมันจะเป็นรอยจุดไข่ปลานะคะ เป็นจุดๆเล็กๆนะคะ มันจะไม่เห็นได้เยอะมากนะคะ ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นรอยจุดๆ แต่ถ้าว่าเราไม่ทะลุมาทั้งสามชั้น มันจะทำให้ไม่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปสอยให้เสร็จทั้งสองใบแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ปากไม่เหมือนกัน แต่ทำวิธีเดียวกันได้เลยนะคะ ก้นก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ปากกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วอีกใบหนึ่งอ๋อ ตัวนี้นะคะที่สำคัญมีที่เกี่ยวสำหรับสายยาวให้ด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบสะพายเฉียงด้านข้างเป็น crossbody นะคะ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีตัวเกี่ยวเหมือนกัน แล้วก็ปากกว้างสามารถใส่ของได้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ได้เลย เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ Pik Pak สองทรงนี้ ต่างไซส์แต่ทำออกมาแล้วสวยเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะทำได้เนาะ เพราะว่าวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าสนใจอยากได้ Pik Pak หรือว่าผ้าใยโพลีเอสเทอร์ ปากกาเขียนผ้าเข็มด้ายสายหนังต่างๆ ก็สามารถทักไปได้ที่ Facebook Naradacrafts หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Naradacrafts ก็ได้ค่ะ เราจะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ